อุกอาจเด็กเทคนิคจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปาระเบิดยกพวกตีกันขี่รถจักรยานยนต์ถือดาบไล่ฟันคู่อริกลางถนน
ผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะฮะใน เฟซบุ๊ก ของคุณนวพร เขาโพสต์ภาพตอนที่เขาขับรถไล่ตามกลุ่มนักศึกษาเทคนิคของสถาบันหนึ่งทำไมต้องไล่ตามนักศึกษาเทคนิคกลุ่มนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นมีมีดอยู่ในมือแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะ ไปทำร้ายคู่อริถึงหน้าสถาบันของคู่อริวันเดียวไปถึงสามครั้งนะก่อเหตุวิวาทกันแล้วคุณนวพรเนี่ยเขามีเต็นท์รถอยู่ข้างๆเขาก็เลยขับรถตามว่ามันอะไรกันนักกันหนาแล้วโอ้โหมาถล่มกันถึงหน้าสถาบันเอาละพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามกับคุณนวพรถึงที่มาที่ไปนะปรากฏว่าระหว่างสัมภาษณ์คุณนวพรอยู่นั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
สดๆนะครับเด็กตอนนี้ นะครับมีการ การตีกันตอนนี้สดๆเลยนะครับ มีรายงานสดๆนะครับ ตอนนี้สดมากเลยครับนี่กำลังสัมภาษณ์กันอยู่เลย นะครับ
นวพรเสื้อเขียว นะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างที่เขาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราอยู่เนี่ยนะให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยก็เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทันทีนะตุ้มตามตุ้มตาม